ช่วงเจ้าหนูขี้สงสัยโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ ว่า ทำไมตอนกลางคืนหมาถึงหอนคะ หรือว่ามันเห็นผี
ที่หมาหอนตอนกลางคืนเป็นเพราะหมาเห็นผีจริงหรือ ที่หมาหอนอาจจะไม่เกี่ยวกับผีก็ได้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าขีดจำกัดการได้ยินของสิ่งมีชีวิตแต่ละประเภทนี้แตกต่างกัน โดยปกติหูของมนุษย์สามารถรับเสียงที่มีคลื่นความถี่ระหว่าง ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ โดยคลื่นเสียงที่อยู่ต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ จะเรียกว่าเป็นคลื่นอินฟราโซนิก เป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่ต่ำกว่าความถี่เสียงที่มนุษย์ได้ยินล่ะครับ อย่างเช่น การเกิดเหตุการณ์จากแผ่นดินไหว และในทางตรงกันข้ามสำหรับคลื่นเสียงที่สูงกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์ จะเรียกว่าคลื่นอัลตราโซนิก จะมีความถี่สูง มักจะมาจากต้นกำเนิดเสียงขนาดเล็ก ได้แก่นกหวีดไร้เสียงที่ใช้เป่าเรียกสุนัขหรือแมวนั่นเอง และนี่ก็คือตัวอย่างแสดงระดับช่วงความถี่เสียงของสิ่งมีชีวิตบางชนิดครับ โดยช้างระดับความถี่ของเสียงที่ได้ยินจะอยู่ที่ สิบหกถึงหนึ่งหมื่นสองพัน เฮิรตซ์ ส่วนมนุษย์อย่างเราๆอยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ สุนัข สิบห้าถึงห้าหมื่น เฮิรตซ์ แมว หกสิบถึงหกหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ ปลาโลมา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งแสนห้าหมื่น เฮิรตซ์เลยล่ะครับ